ต้องเก็บบิลค่าไฟที่ใช้ไว้เป็นหลักฐาน เป็นประจักษ์พยานในการใช้ไฟ
ถ้าแจ้งแล้วไม่ได้รับความยุติธรรมแบบหม่อมฉัน อยากจะถามว่าจะทำยังไง
ก็ต้องแจ้งไปยังคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต
เขาจะช่วยสานต่อและแก้ไข
งั้นข้าต้องปล่อยตัวนางวันทองเพราะผัวเองทั้งสองมาช่วยเองไว้
ขอบคุณพี่ทั้งสองที่มาช่วย ขอบคุณพี่ทั้งสองที่มาช่วย ฉันขอ กอดได้ไหม พี่ทั้งสองน่ารักน่ายกย่อง ช่วยชีวิตน้องในพ้นภัย ใครจะว่าอย่างไรฉันไม่สน ขอรักทั้งสองคนเลยได้ไหม